ดคักเนี่ย เป็นแบบกรุบๆ นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วหนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตเทเลยนะคะ จวกพี่น้อง เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ เบิ่งนี่มีแต่หนวดใหญ่ๆ มา มาค่ะ มาแซ่บๆ นัวๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีผักขานะคะพี่น้อง มีผักบุ้งลวกนะคะ แล้วก็เต้าหู้จะกินองุ่นไข่ปลาซั่วไปนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มา มาค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่งเฮ็ดแล้วนะคะ เพิ่งเลิกงานนะคะพี่น้อง เต้าหู้มีเม็ดกระถิน โรยเม็ดกระถินลงไปด้วยนะคะ เฮากินแบบว่าเวอร์ชั่นแบบบ้านๆ นะคะพี่น้อง นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มา มาค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย มีแต่หนวดใหญ่ๆ พี่น้องค่ะ มาซั่วเข้ากันเลยพี่น้อง เต้าหู้ซั่วใส่ขนมจีนหน่อยหนึ่งนะคะ โอ้ย คักเนี่ย สุดยอดมาก เต้าหู้ใส่ขนมเส้นหน่อยเดียวนะคะพี่น้อง ผักขาคือเก่าค่ะ มาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง มันให้กรุบๆ บ่ เต้าหู้ว่าเพิ่งกินครั้งแรกนะคะ แซ่บอยู่จ้ะ ลองขนมเส้นใส่หน่อยเดียว เป็นแบบกรุบๆ นะคะพี่น้อง เมนูนี้สุดยอดมากนะคะพี่น้อง ผักบุ้ง ไปคำใหญ่ๆ นะคะ น้ำหลงเหลงมากนะคะเนี่ย สุดยอด ตำหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะพี่น้อง กรุบๆ มากเลยค่ะพี่น้อง ใส่กับผักขา ผักบุ้งลวก คำใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ สุดยอดมาก เมนูนี้เดือด ซั่วองุ่นไข่ปลาลงไปนะ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซั่วใส่ตำบักหุ่งลงไป ค่ะ ก็ซั่วปลาหมึกอีกพี่น้อง สุดยอดมากพี่น้อง เสียงดังแน่นิดนึงนะคะพี่น้อง ข้างบ้านเนาะ โอ้ สุดยอดพี่น้องค่ะ เมนูนี้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่แต่สวดขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้าหู้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ